สวัสดี เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีผู้ดีเจด้วยแล้วกันนะครับ ไลฟ์สดครับคุณพี่ไม่ใช่ถ่ายทอดสด มาแล้วเอาเลย เอฟ ซี มาแล้วจะจองหาที่นั่งกันเลยนะครับ ขอบคุณนะครับไปยังท่านเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็จากทีมงานของอีสานซาวด์นะครับขอ แสดงความเสียใจให้กับผู้สูญเสียด้วยแล้วกันนะครับ
แม่ย้อย จินดาศรี
คุณแม่ย้อยจินดาศรีนะครับ วันนี้ขออภัยในด้านซุ้มเสียงสักนิดหนึ่งครับ มากันแบบเร่งด่วนมากันแบบเร็วจี แสงสีเครื่องเสียงอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับวันนี้ เพราะว่าทีมงานจุลวงจริงๆนะครับ แต่ก็ยังมาให้นะครับด้วยมิตรรักเลย ขอบคุณที่ไว้ใจกับทีมงานของเราด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับที่ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับติดต่อภาพยนตร์ในค่ำคืนวันนี้กันนะครับ ก็จะมีพระมหาอธิรุตนะครับอริยวังโสนะครับ เจ้าวาดวัดบ้านกระโดนนะครับ
ขาตัง
แล้วก็พระครูไพศาลชัยกิจนะครับร่วม สมทบทุนนะครับเป็นเจ้าวาดวัดป่าบ้านไพศาลของเรา สามพัน บาทนะครับ แล้วลำดับที่สามก็จะเป็นพระครูนะครับพัทรสมาจารคุณ เป็นท่านเจ้าวาดวัดโคกประสาทนะครับ ร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาท ลำดับที่สี่นะครับก็จะเป็นเจ้าวาดวัดบ้านพินทองของเรานะครับ พระสมุอาริพงศ์เจ้าวาดนะครับของบ้านพินทอง หนึ่งพัน บาทครับ ลำดับที่ห้านะครับตามมาเป็นเจ้าวาดนะครับวัดบ้านละเวียของเรานะครับ พระสมุหนิววชินะครับนิปโก หนึ่งพัน บาทนะครับกราบขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยแล้วกันนะครับ มา เอฟ ซี ของอีสานซาวมากันหรือยังเอ่ย
อยู่ด้านหลังจอ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ด้านหลังจอด้วยแล้วกันนะครับ ว่าด้านหน้าไม่มีที่บังฝนเนาะอ่ะดีเจเข้าใจ สวัสดีไปยังผู้นำชุมชนด้วยนะครับผู้ใหญ่เบิร์น คุณพี่มาให้กำลังใจกับทีมงานของอีสานซาวด้วย แล้วขอบคุณไปยังท่านผู้ช่วยนะครับพี่ชาพี่รักษาด้วยแล้วกัน ฝนตกอย่าไปนอนแล้วกันมาให้กำลังใจกับทีมงานของอีสานซาวกันก่อน แล้วก็บ้านใกล้ๆจะอดจะพูดให้ไม่ได้ ท่านสบตนะครับพิมพ์สิริเสาทอง นึกว่าจะรอดไม่รอดซะแล้ว
แล้วผม ติดตามทางช่อง ยูทูบ ด้วย
แล้วก็กราบขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ด้วยนะครับ ทีมงานไลฟ์สดของทีมงานโตโยต้าด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานของอีสานซาวที่กำลังไลฟ์สดหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสเปนอิตาลีฮ่องกง โอ้เจริญนะเจยนามอดดีเนาะ
ติดตามทางช่อง ยูทูบ ด้วย
อ๋อแล้วก็มีกรุงโรมเอ้ยกรุงยอมด้วย ขอพยุงไปยังแม่ครัวด้วยแล้วกันนะครับ
ยูทูบ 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 ไพศาลนครอินดี้
ขอบคุณเอฟ ซี ไปยังช่อง YouTube ของไพศาลนคร
อินดี้
อินดี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ให้เกียรติมาตั้งแต่หัวค่ำเลย ขอบคุณไปยังแม่ครัวด้วยครับ
เธอสีจังกันนะ
กับข้าววันนี้อร่อยจังเลย ยายวันมาเทอดไป อีสานสาวโมมเราอ้อยบัดไปอย่างน่าหน
น้อย
คืนนี้ชมภาพยนตร์ฝรั่งนะครับ แล้วก็ภาพยนตร์อินเดียสองเรื่องด้วยกันนะครับ อย่าลืมมีงานมีการครั้งคราวใดนึกถึงทีมงานของพวกเรานะครับ ทีมงานคนหนุ่มไฟแรง แดนอีสานใต้ วันนี้มากันแบบเบาๆซอฟต์ๆกันก่อน เพราะว่าเปิดแรงไม่ได้คนท้องอยู่เยอะ อาจจะแทงได้ <laughs> กราบขอบคุณไปทางท่านเจ้าภาพนะครับที่ร่วม ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของอีสานซาวกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าวาดวัดบ้านกระโดนนะครับพระมหาอนิรุทธ อริยวังโสครับมอบสมทบทุน หนึ่งพัน บาทครับร่วม ให้เกียรติติดต่ออีสานซาว แล้วก็จะมีพระครูไพศาลชัยกิจนะครับเป็นเจ้าวาดวัดไพศาลของเรา สมทบทุน สามพัน บาทครับ แล้วก็จะมีพระครูภัทรสมาจารคุณด้วยวัดโคกศาสตร์ของเรานะครับ มอบร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาท ให้กับนะครับงาน ชาปนกิจศพของคุณแม่ย้อยจินดาศรี วันนี้มากันแบบยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำ ลำดับที่สี่ครับท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านพินทอง พระสมุอริยพงศ์ครับ มอบ หนึ่งพัน บาทนะครับมาช่วย และลำดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านละเวียครับ พระสมุนะครับนิวัฒน์นิปโก ร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาทครับ วันนี้ดีเจเอกมงคลมาไกลเลยครับ วันนี้มาถึงก็เอาเลย มาเอาเลยยังไงไม่ได้พูดนะ มายกเหล็ก เออ เราดีเจจะหนักแล้ว
ปีนป่ายนั่งร้าน
อย่าลืมครับท่านเจ้าภาพนะครับสนุกสนใจภาพยนตร์ของเราหน่วยนี้ ติดต่อประยางติดต่อได้ที่ช่างรอนะครับ ส่วนสาขาประโคนชัยติดต่อได้ที่ดีเจเอกมงคลหลังคิวรถบกสเล็ก เลยร้านกูไปสิบเมตรครับ หรือติดต่อได้ที่ศูนย์โตโยต้าสาขาประโคนชัย ฝากไปถึง เอฟ ซี สุภาพสตรีด้วยแล้วกันครับ อย่าลืมว่ามีนัดกับเรามามาดิ้นกันหน่อยแล้ว แล้วก็ผู้งานของเรานะครับหน่วยนี้จอนี้นะครับวันที่เก้าพบกับพวกเรานะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ